I used to hear the motorcycle walking through the jungle. Listen what I'm searching for. When I
อย่างที่เห็นนะครับบินได้แบบนี้โอ้โห มีคนถามมาเยอะมากนะครับว่าพี่ครับ นี่อะไรนี่พี่ถืออะไรเนี่ยทำไมมันบินได้พี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> วันนี้นะครับผมจะออกมาแฉนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยคืออะไรผมอยากจะบอกว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมีคนผมทำอยู่คนเดียว <laughs> เพราะว่าอะไรเหรอเพราะผมเป็นคนเจอบั๊กนั่นเองเป็นอะไรกับบั๊กก็ไม่รู้นะครับน่าจะรักบั๊กน่าจะรักผมนะผมว่านะผมก็รักบั๊กเหมือนกันรู้สึกสนุกดี <laughs> อ่ะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับอันนี้คือ10กิโลใช่ไหมข้างๆครับ16กิโลเอ๋มันต่างกันยังไง ผมคิดว่านะดูนะเอ้าเฮ้ยแต่ว้าไปเลยทีเดียว <laughs> ครับผม <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาแจกสูตรกันอ๋อยังไม่จบรู้สึกว่ามันมีอันหนึ่งด้วย อันไหนนะแป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาตหาก่อนรู้สึกว่าได้มามันเนี่ยเป็นรถเหมือนกันนะครับอันนี้คือผมขอเรียกว่ารถ fast speed รถ super fast speed และสุดท้ายนั่นก็คือรถช้าแรงกว่าเต่า <laughs> อันนี้คือผมไม่ได้เจอเองนะครับอันนี้ต้องยอมแพ้มีคนเจอนะครับแล้วก็ รถอะไรครับเนี่ย ทุกคนอยากรู้หรือยังผมว่าทุกคนอยากรู้นะครับตอนแรกผมอยากรู้มากเลยได้ trick มาแล้วดูกระโดดไม่ได้ซะด้วย <laughs> รถอะไรเนี่ยผมจัดอันดับให้อันนี้เป็นรถที่ เต่ายังวิ่งเร็วกว่ารถ fast speed ขึ้นมาหน่อย รถนี้แรงกว่า The Flash <laughs> เร็วเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวจะบอกวิธีทำวิธีหาแล้วก็วิธีใช้นะครับวิธีใช้เนี่ยต่างกันนะแล้วก็สองอันนี้นะค่อนข้างยากอยู่แต่ว่าอันนี้ก็คือแค่กดคลิกมาแล้วก็กดเดินไม่มีอะไร <laughs> easy เลยอ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับนี่คือราสเบอร์รี่เนี่ยรู้สึกว่าเจ้าผลนี้เนี่ยผมได้มาตอนที่อีเวนต์อุ้ยนานมากนะครับจะเป็นอีเวนต์ทุเรียนอีเวนต์ที่จะมี Venus Flytrap นะครับหรือว่าเจ้าตัวกินพืชนะครับตรงกลางซึ่งคือนั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่ผมเล่นเกมนี้เลยนะ <laughs> เรียกได้ว่าโชคดีมากนะครับที่มาทันก็เลยอาจจะยังมี seed หลงเหลืออยู่แต่ถ้าใครนะครับไม่มี seed เนี่ยก็ปกตินะเป็นของที่หาผมไม่รู้นะว่าหาจากที่อื่นได้ไหมแต่ถ้ามันหาจากยุคนั้นจริงๆอ่ะ Venus Flytrap เนี่ยใครที่เพิ่งมาเนี่ยก็คงจะไม่มีทางได้แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็พยายามหาอยู่นะก็ไม่รู้ว่าต้องหาจาก seed ไหนไม่เจอแล้วทุกคนถ้าใครรู้วิธีหาเจ้าตัวนี้ Raspberry เนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะเป็น trick แต่ถ้าใครนะครับที่หาไม่ได้จริงๆนะครับผมมีขายรถครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต้องขายรถในเกม Grow a Garden <laughs> นะครับอ่ะเพจน้องยูได้เลยนะครับ iucc Shop นะครับข้างล่างได้เลยนะขายน่าจะขอราคาไม่แพงแล้วกันอันนี้20 บาทดีไหม <laughs> หรือว่า10 บาทดีแต่ว่าอันนี้ทำยากนะทุกคนเดี๋ยวสอนนะครับว่าทำไงเอาสัก20 บาทอันนี้โอ้ยนี่ยากอันนี้ยากเลย <laughs> อันนี้ยากเลยครับวิธีทำเจ้าตัวนี้นะครับคือเราต้องมี seed ราสเบอร์รี่นะครับซึ่ง seed ราสเบอร์รี่เนี่ยปกติ1กิโลใช่ไหมเขาจะโตเวลาใช้สปริงเกอร์เนี่ยเขาจะโตแค่3กิโลใช่ครับต้องใช้10กิโลก็คือต้องติดยักษ์นั่นเอง ซึ่งเจ้าราสเบอร์รี่เนี่ยมีโอกาสติดยักษ์เนี่ยโอ้โหน้ำตาแทบไหล <laughs> ยากมากผมก็เลยบอกว่าเนี่ยยากมากอันนี้20 บาทง่ายง่ายง่าย easy easy อ่ะ มาดูครับอัตราคือ 1% ครับกว่าจะได้รถ1คันครับผม <laughs> ก็คือต้องปลูกแล้วก็โตนะครับประมาณ100 รอบนี่ครับก็ได้แค่คันเดียวนะทุกคนมันยากจริงๆนะผมไม่รู้ว่าใครต้องการไหมต้องการกันไหมเนี่ย39 บาทพอโอเคไหม <laughs> โอเคตั้งราคาตามนี้แล้วกันอันนี้20 บาทอันนี้39 บาทติดยักษ์นะครับแล้วก็ต้องเป๊ะด้วยนะต้องราสเบอร์รี่เนี่ยต้องน้ำหนักประมาณ 8-10 กิโลนะส่วนเจ้านี้ผมว่ามันขี้โกงอันนี้คือผมไม่ได้ตัดต่อนะเมื่อกี้ไม่ได้ตัดต่อจริงๆนะเดี๋ยวให้ดูเรากระโดดดึงๆใช่ไหม ไม่มีการตัดต่อนะทุกคนนะ <laughs> มันเร็วยิ่งกว่า The Flash นะครับทุกคนแล้วก็ยากที่สุดเลยนะครับ10 กิโลนี่ยังพอว่า16 กิโลนี่พอเลยนะครับเจ้าตัวนี้ต้องน้ำหนัก12 กิโลขึ้นไปนะครับถึงจะวาร์ปได้นะซึ่งแน่นอนครับเราสามารถวาร์ปขึ้นไปข้างบนได้ด้วยมาเรามาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าอันนี้39ใช่ไหมอันนี้49 บาทก็พอนะครับเครื่องวิ่งไวแล้วก็เครื่องวาร์ปเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของเขาก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปทำกันนะอันแรกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับเดินได้เลยอันที่2เนี่ยอันนี้ยากนะครับทุกคนเรากด shift กระโดดนะ กดเดินเลี้ยวขวา ใช่ครับไม่ได้เดินหน้านะอันนี้คือเดินหน้าอันนี้คือเดินหน้าประมาณนี้ กดเดินเลี้ยวขวา <laughs> ที่ผมกระโดดไปข้างหน้าแบบนี้เนี่ยผมไม่เคยเดินหน้านะ <laughs> กดเดินเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายก็ได้แต่ว่าเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะเป๋ <laughs> มันจะเป๋นิดนึงนะไม่รู้ทำไมเป๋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 ยังไงไม่รู้โอ้คุมไม่ค่อยเก่งต้องเดินขวาเนี่ยมันเดินตรงใช้ได้นะไม่ค่อยเป๋นะครับโอ้ยทริคนี้บอกเลยว่าไม่มีใครสอนเพราะไม่มีใครเจอ <laughs> ผมเจอได้ไงเนี่ยส่วนนี้ก็คือมีคนเจอบ้างแล้วนะก็คือเจ้าตัววาร์ปนะครับอ่ะอันที่2จบไปอันตัววาร์ปเนี่ยมีคนเจอบ้างแล้วนะครับวิธีที่เราอยากจะ mark นะครับอย่างเช่นผมเนี่ยอยากจะให้เจ้าตัวอันใหญ่เนี่ยตัววาร์ปเนี่ยวาร์ปตรงกลางเราต้องเดินมาตรงกลางนะครับเราต้องถือเจ้าราสเบอร์รี่เนี่ยไว้ด้วยพอเดินปุ๊บเรา mark เสร็จเรากดเอาออกแค่นี้ครับเราจะไปตรงไหนก็ตามนะครับเมื่อเราถืออัน16กิโลเมื่อกี้ที่เรา mark กันเนี่ยผมเนี่ยก็จะสามารถวาร์ปไปตรงนั้นได้ใช่ครับแต่ว่าทุกคนคือยังมีอีกความ peak หนึ่งนะคือถ้าสมมุติผมมี16กิโลเนี่ยมากกว่า2อันผมจะ mark ตรงนี้1อันแรก mark ตรงนู้น2เป็นชิ้นที่2 mark ชิ้นที่3อยู่ตรงนี้เราสามารถวาร์ปแบบป๊อปปั๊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 บได้เลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่านะครับมันขี้โกงจริงนะครับไอ้เจ้าราคา49 บาทอันวาร์ปนี้นะครับ2อันก็ซื้อได้นะซื้อไป2อันซื้อแบบไป mark เอาไว้ว่าเราอยากจะวาร์ปตรงไหนบ้างอย่างเช่นนะโอ้ผมอยากจะวาร์ปไปร้านเกียร์มากแต่ว่าขี้เกียจสลับเป็นเจ้ารีคอร์นะครับเราต้องถือเขาด้วยนะแล้วก็เดินไปตรงที่เราจะ checkpoint คือตรงนี้แล้วกันอ่ะแล้วเราก็ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะซื้อ seed ซื้ออะไรเสร็จฟับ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 กดเลขหนึ่งโอเค อ่ะล้มนิดนึง <laughs> เจ็บตัวเล็กน้อยแล้วก็เราก็ซื้อเสร็จแล้วก็วาร์ปกับนี่ซื้อ seed อ่ะแล้วก็วาร์ปไปนี่ได้หมดโอ้โหขี้โกงนะ <laughs> อย่างมันเลยนะครับวาร์ปขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับแต่ปัญหาคือคุณจะเอาเจ้าอันใหญ่นี้ขึ้นไปได้ไหมอันนั้นคือทดสอบฝีมือแล้ว <laughs> แต่ว่าผมยังไม่เคยลองเลยถ้าสมมุติผมเปิดมิติวาร์ปน่าจะได้นะทุกคนผมเปิดมิติวาร์ปแล้วก็วาง checkpoint ไว้ข้างบนเนี่ยน่าจะวาร์ปขึ้นไปข้างบนได้อ่ะโอเคคลิปนี้เดี๋ยวลองดูด้วยแล้วกันโอเคเดี๋ยวต้องทำภารกิจเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมสอนวิธีการทำก่อนดีกว่าอันแรกก่อนเลยเจ้ารถนี้มันคือพืชที่มาจากน้องหมูนะกูเม็ดแพ็กกูเม็ดนั่นเองนะครับยังอยู่ไหมไม่อยู่ฮะผมก็ใช้หมดแล้วฮะกูเม็ดคืออันนี้คืออันที่หาง่ายที่สุดนะครับเป็นพืชที่หาง่ายที่สุดอ่ะใครไม่รู้นะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมอาร์ติช็อกนะครับหาง่ายมากผมสุ่มไปไม่กี่แพ็ครู้สึกว่าอาร์ติช็อกเนี่ยมีกี่อันนะโอเคไม่มีเลย <laughs> เราเล่นนี่นะครับอันนี้คือสุ่มเล่นๆก็ได้มาตั้ง19อันซึ่งวิธีของผมเนี่ยก็คือ อย่างแรกระวังเจ้าตัวนี้ไปก่อนลืมบอกไปว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเก็บแล้วหายเลยนะต้องระวังนะครับนี่เป็นดอกบัวผู้แบบนี้นะครับเราเก็บมาเนี่ยก็จะหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นยังไม่ได้นะครับขั้นตอนต่อไปคือต้องให้เขาติด10สถานะขึ้นไปใช่ครับผม <laughs> 10สถานะขึ้นไป ดูสิเรามีสถานะ10อันนะยังได้อยู่ก็มีอ่ะ Ember โอ้โหต้องเสีย Ember เลยเหรออ่ะเดี๋ยวดูซิฉีดอันนี้ไป Verdant Burning เจ้า Cloud Touch Windstruck เจ้าไฟเจ้าบูมโอ้โหนี่หายากโอ้โหช็อกหายากครับโอ้โหมีแต่อันหายากประมาณนี้ครับทุกคนฉีดไปหมดแล้วกันอ่ะตอนนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9เจ้าบูมรู้สึกว่าเจ้าบูมเนี่ยใช้สัตว์เลี้ยงได้นะครับเป็นน้องต้นไม้ที่ผมเพิ่งได้มาซอมบี้ก็ได้แฮะแต่ว่าใช้ตัวนี้ดีกว่าเจ้าสวิงแกนหรือว่าครับผม I am good ไม่ต้องใช้สเปรย์นะครับสเปรย์หายากมากนะครับแหม โอเคใช้ปลาหมึกกับ I am good โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยครับผม <laughs> มาแล้วครับอ่ะใช่ครับแค่นี้แหละครับโอเคชุบเรียบร้อยอันนี้คือ10สถานะฟับได้เลยครับนี่ อันนี้ไม่มีน้ำแข็งฮะไม่ติดน้ำแข็งแต่ว่าก็สวยนะผมชอบอันนี้มากกว่า <laughs> อันนี้คือ เอาติดแล้วติดแล้วประมาณนี้ ก็จะได้รถมา1คันนะครับเนี่ยอันนี้คือวิธีแรกนะอาจจะยากนิดนึงนะครับถ้าขี้เกียจทำก็เดี๋ยว ขายนะผมไม่รู้นะว่าจะหมดไหมโอ้ทำยากอยู่ วิธีที่2นะครับเจ้าราสเบอร์รี่แล้วก็เจ้า ราสเบอร์รี่อีกอันหนึ่งที่เป็น warp อันนี้ก็ไม่ยากนะครับแค่เราทำติด10กิโลแล้วก็16กิโลนะครับมีอยู่5 seed นะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องใช้สปริงเกอร์เล็กน้อยนะครับทุกคนเพราะว่าอันใหญ่เนี่ยก็ยากนะครับ เราก็ปลูกไป5 seed นะครับโอเคก็อย่างที่บอกนะครับหาค่อนข้างยากนะต้นนี้นะครับ <laughs> นะครับเอาเป็น39บาทกับ19บาทก็โอเคนะแล้วก็มันค่อนข้างยากด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมทำให้เรานะครับต้องใช้นะครับสปริงเกอร์เนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดเลยก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น Godly Master นะครับ Advanced นี่ทำให้เร็วขึ้นเอา Grandmaster ด้วยปึ๊บปึ๊บตั้งไม่ได้ปึ๊บ <laughs> ปึ๊บตั้งเอาพัง โอเค โอเคแล้วก็ Master ครับตั้งตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันโอเคปัก Grandmaster เข้าไปด้วยครับตอนนี้ก็โตหมดเรียบร้อยรอเก็บครับ ครับผมรอเก็บรถครับตอนนี้ <laughs> รอรถงอกออกมา รถออกมาเร็วเอาไปขายเอาไปขายด่วน <laughs> เอาไปขายด่วนๆโอเคเริ่มเลยครับเริ่มมานะเราก็เก็บนะครับทุกคนเก็บไว้เก็บไว้นี่6กิโลนะครับ6กิโลก็ยังใช้ไม่ได้นะ6กิโลนะครับ6กิโลยังใช้ไม่ได้นะครับอันนี้กี่กิโลเดี๋ยวไปเก็บไปได้ดิ โอเคต้องปลูกไปเรื่อยๆนะยากไหมทุกคนยากเนาะ ยากนะครับไม่รู้จะติดอันใหญ่กี่โมงนะครับอันนี้ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนึงชึบโอ้7กิโล <laughs> ได้ครับอันนี้ใช้งานได้เลยดีเลยครับโอเคประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้กี่กิโลอันนี้กี่กิโล5กิโลไม่ได้นะผมว่าเนี่ยเฮ้ยก็ได้แต่ว่ามันช้าอันนี้ผม คือทุกคน ทุกรถทุกคันเนี่ยผมผ่านจากมือผมหมดแน่นอนนะผมการันตีความเร็วนะครับอันนี้ไม่ work ผมขายทิ้ง <laughs> นะครับ7กิโลได้อยู่นะวันนี้แต่ว่าผมว่าไม่เอาดีกว่าผมเอาสัก9กิโลเนาะ9กิโลเนี่ยกำลังเร็วนะครับ6กิโลนี้ไม่ work ฮะอันนี้6กิโลก็ไม่ work ฮะมันก็ได้อยู่นะ แต่มันยังไม่โอเคยังไม่ไหวนะ แล้วมันยังช้ามากช้าสำหรับผมไม่โอเค5กิโล9กิโล จะมาไหมนะทุกคนงั้นเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ <laughs> ให้ติดเอ้ยอันนี้มีโอกาส โอ้ยังไม่ได้ครับต้อง 15,000นะทุกคนเพราะว่านี่ครับ9กิโลของผมเนี่ยไม่ติดอะไรนะก็ต้องประมาณ 15,000นะครับนี่อันนี้ความไวประมาณนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมเท่ากับของผมเลยนะครับประมาณนี้ถึงความหายากนะแล้วก็12กิโลขึ้นไปเนี่ยก็จะนี่ผมก็ฟาร์มมาแล้วนะประมาณได้ 4-5 อันอยู่เลยเครื่อง warp ได้แค่6อันอยู่เลยเนี่ยโอ้ย <laughs> นานแน่นอนนะทุกคนใครอยากลองทำเองก็ได้นะครับแล้วก็ใครอยากจะซื้อจากร้านผมก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตหา9กิโลก่อนโอ้ 30,000 นี่ใหญ่ไปพี่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือติดอันยักษ์อันหนึ่งครับเรียบร้อยมาแล้วอันนี้น่าจะ13กิโลครับทุกคนเป็นสาย warp แทนนะไม่ work นะครับแต่ว่าใครอยากได้ warp อ่ะลืมให้ดูนี้การที่เราจะใช้ warp เนี่ยมันใช้ได้หลายอันในการ mark นะครับอย่างเช่นนะผมจะใช้ mark เนี่ยประมาณอันแรกนะครับเราจะ mark เอาไว้สักตรงกลางอ่ะผมจะต้องเดินอันแรกนะครับไปอยู่ตรงกลางเราจะ mark เอาไว้ตรงกลางนะครับโอเค ส่วนอันที่2เนี่ยเราจะ mark เอาไว้สักตรงบ้านคนนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ ฟึบ mark ไว้ตรงบ้านคนนี้ อ่ะเราก็อ่ะอันแรกอ่ะก็ยังไปตรงกลางอันที่2ก็จะไปบ้านคนนี้อันที่3ก็จะ mark ตรงไหนก็ได้อันที่4ก็จะตรงไหนก็ได้นะครับ <laughs> สามารถซื้อได้หลายอันนะครับเจ้าเครื่อง warp นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับราคาเหมือนเดิมเนาะ20 39แล้วก็49เนาะ49กับ39เนี่ยแพงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันหายากจริงนะทุกคนเนี่ยผมพยายามอยู่ดิ <laughs> ผมกำลังพยายามฟาร์มอยู่นะครับ ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ได้อีกโอ้ยกดผิดอีกประมาณนี้นะถึงความยากโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนไปลองทำกันได้นะ9กิโลรถวิ่งไวส่วน10กิโลบวก12กิโลบวกเนี่ยก็จะเป็น fast speed เลยนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับขออนุญาตไปฟาร์มรถต่อแป๊บนึงซื้อได้ที่ร้านน้องยูนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงก็ร้าน Bew PaKorn ได้เลยนะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ see you ครับผม